นะครับเรากลับมากับ TJ คุง Channel นะฮะ วันนี้จะมา พากย์ไอบักเก็ตปัญญาอ่อนงี่เง่านะ วันนี้เราจะมา เอ้ยเดี๋ยว ขอปรับก่อน เดี๋ยวภาพเกิดการกระตุกนะฮะ โอ้อาบน้ำนอกบ้านแอะโลแมง ไอ้นมออกไอ้นมออกโอ้ยนมออกไม่ดีไม่ดีเอ้ยปิดกล้องสิปิดกล้องไอ้ เอาไปทั้งกระมังแอะ โอ้ยเจ็บหัวหัวโกอีเหี้ย ร้านเล่นน้ำสงกรานต์อ้ว เอ้ยโดนให้หมด เขาจะคิดกันทำไมครับ ผมอยากเล่นน้ำเบรก อ้าวลงไปว่ายน้ำเล่นเฮ้ยลูกวันนี้พ่อจะมาอาบน้ำนอกบ้าน เจอพ่อผมขอเก้าอี้ เฮ้ยลูกเก้าอี้มาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้ไปทำไมเก้าอี้ โอ้บรรยากาศมืดโอ้โดนสาดน้ำโอ้เย็นใครปิดไฟ มืดใครปิดไฟ ใครปิดไฟ วันนี้เราจะมากินน้ำนะกินน้ำอ้อเอาไปทางกะละมัง โอ้ผลจะเป็นเทพแห่งเฮอร์คิลิส แบะโอ้ยเจ็บหัว เอาไปทางกะละมัง โอ้ อ้าวเลือดออกอ้าวเลือด
President Barack Obama.
จนเครียดกินเหล้า อ้าวเจ็บหัว
Oh, I did not mean that.
เอาไปทั้งกะละมัง วันนี้ เราจะมาเล่นไอ้บักเก็ตอ้าวเจ็บอ้าว อันนี้เขาร้องทำไมครับเขาร้องทำไม โอ้เย็นสบายเย็นสบายเย็นเอาไปทั้งกะละมังเย็นนักใช่ไหมเอาไปทั้งกะละมังแม่ง วันนี้เราจะมาทำปรากฏการณ์ใหม่ของท้องฟ้า